บรอนนี่ แวร์ นางพยาบาลชาวออสเตรเลียคนหนึ่ง เธอทำงานกับผู้ป่วยใกล้ตายมานานหลายปี และได้พบเจอคนไข้ระยะสุดท้ายมานับพันราย วันหนึ่ง เธอก็พบว่าคนไข้เหล่านี้ทำให้เธอเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้น เพราะพวกเขาต่างก็พูดถึงสิ่งที่ตัวเองเสียดายก่อนตาย ซึ่งมีความคล้ายคลึงกันอย่างน่าประหลาด วันหนึ่งเธอตัดสินใจเขียนบล็อกที่ชื่อว่า 5 ความเสียดายที่คนใกล้ตายทุกคนพูดถึง ซึ่งได้รับความนิยมอย่างสูงถึงขนาดมีผู้อ่านและส่งต่อนับล้านคนทั่วโลก สุดท้ายเธอจึงตัดสินใจทำเป็นหนังสือเล่ม เพราะบอนนี่บอกว่าความเศร้าและความเสียดายอันดับหนึ่งของคนที่ใกล้ตายทุกคนก็คือเสียดายที่ไม่ได้ใช้ชีวิตตามความฝันของตัวเอง คนเหล่านั้นมักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าฉันน่าจะกล้าใช้ชีวิตที่ตรงกับความต้องการของหัวใจตัวเองมากกว่านี้ การเดินตามความฝันนั้นแสนจะเหน็ดเหนื่อย หรือว่าการทำฝันให้เป็นจริงนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ซึ่งนับว่าเป็นความจริง ชีวิตที่ต้องเดินตามความฝันนั้นเหนื่อยแน่นอน แต่มีคำถามที่สำคัญ นั่นก็คือว่า แล้วชีวิตที่ไม่เดินตามความฝันเหนื่อยน้อยกว่าจริงหรือ หากคุณไม่เดินตามความฝัน เลือกที่จะใช้ชีวิตตามกระแสโลกและค่านิยมของสังคม ทำงานที่คนอื่นอยากให้ทำ ใช้ชีวิตที่คนอื่นอยากจะให้ใช้ ปล่อยอนาคตให้ไหลไปอย่างสนุกสนานสบายใจ โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงไม่ต้องสานฝัน ไม่ต้องออกจากพื้นที่สบายเลย คำถามคือคุณจะไม่เหนื่อยอย่างนั้นหรอ คุณก็รู้ว่าคำตอบก็คือไม่ ถึงแม้ว่าชีวิตที่จะต้องเดินตามความฝันเหมือนกัน แต่ให้คุณลองชั่งน้ำหนักดูนะคะว่าสิ่งไหนทำแล้วมันคุ้มกว่ากัน ลองถามตัวเองดูอีกครั้งนะคะว่าชีวิตที่ไม่เดินตามฝันเหนื่อยน้อยกว่าจริงหรือ